ตำนานเรื่องเล่า กูช่วยมึงไม่ได้แล้วนะวาระสุดท้ายเสือหล้า ศิษย์หลวงพ่อห้อง วัดช่องลม จังหวัดราชบุรี เสือหล้า จอมโจรผู้เคยอาศัยบารมีครูบาอาจารย์ แต่สุดท้ายหนีกรรมไม่พ้น ในสมัยที่จังหวัดราชบุรียังเต็มไปด้วยป่าดงและเสือโจรชุกชุม มีโจรผู้หนึ่งชื่อว่าเสือหล้า เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เขาเป็นโจรที่คงกระพัน ยิงแทงไม่เข้า เพราะเคยบวชเรียนวิชาอยู่กับหลวงพ่อห้อง พระครูอินคมา แห่งวัดช่องลม ผู้มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมและเมตตามหานิยมในยุคนั้น เสือหล้าได้เรียนวิชามหาอุด และแคล้วคลาดจากหลวงพ่อในช่วงที่เขายังประพฤติดี แต่ภายหลังเมื่อสึกออกมา เขากลับใช้เวทมนต์ผิดทาง กลายเป็นโจรปล้นฆ่าตามป่า นามของเขาถูกกล่าวขานว่า ดุร้าย รวดเร็ว อาคมกล้า ใครก็จับไม่ได้ เชื่อครูผิดทาง ครูช่วยได้แต่ไม่ตลอด แม้เสือหล้าจะทำเรื่องชั่วร้าย แต่ทุกครั้งที่ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ล่า เขามักหนีรอดได้เพราะบารมีคงกระพันที่เคยเรียนมา ทำให้โจรคนนี้ยิ่งได้ใจและกำเริบหนักขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง กรรมเริ่มติดจรวด ระหว่างหลบหนีการจับกุม เสือหล้าถูกยิงบาดเจ็บสาหัส เลือดท่วม พลังอาคมเริ่มเสื่อม เขาหนีตายกลับไปหาหลวงพ่อห้องที่วัดช่องลม หวังให้ครูช่วยรักษาเหมือนเคย เขาคุกเข่าต่อหน้าหลวงพ่อ ร้องไห้แล้วพูดว่า หลวงพ่อช่วยผมด้วย ผมเจ็บเหลือเกิน ผมไม่อยากตาย หลวงพ่อห้องมองดูอย่างสงบ ก่อนกล่าวเพียงประโยคเดียวที่กลายเป็นตำนาน กูช่วยมึงไม่ได้แล้วนะหล้า วิชาที่ให้ไป มึงเอาไปทำชั่ว กรรมมันมัดตัวมึงหมดแล้ว คำพูดนั้นเหมือนดาบฟาดกลางใจเสือหล้า เขานิ่งงัน น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะความกลัวตาย แต่เพราะรู้ว่า ครูผู้เคยให้ชีวิต สิ้นทางช่วยแล้ว หลวงพ่อเพียงแผ่เมตตาให้ หนุนส่งดวงวิญญาณให้ไปดี ส่วนร่างของเสือหล้า สิ้นใจอยู่ในวัดไม่นานหลังจากนั้น อาคมที่เคยมีทั้งหมดก็สลายหายไปในที่สุด คติธรรมจากตำนาน อาคมจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็แพ้กรรม ครูบาอาจารย์ช่วยได้เฉพาะผู้มีศีล เมื่อผิดศีลจนแหลกละเอียด วิชาก็ไม่ปกป้อง ผู้มีเวทกลับใช้ผิดทาง สุดท้ายก็ถูกเวทนั้นทำลายเอง ตำนานนี้ถูกเล่าขานในวงการพระเครื่องและสายวิทยาคม เพราะเสือหล้าคือศิษย์ที่มีของ มีวิชา แต่ไม่มีศีล ส่วนหลวงพ่อห้องวัดช่องลม ยิ่งโด่งดังขึ้นในฐานะครูผู้เคร่งในธรรม ไม่ส่งเสริมศิษย์ที่ใช้วิชาไปในทางผิดแม้แต่น้อย